ระวังหน้าระวังหน้าพวกเราเว้ย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง
สวัสดีครับ
ถ้วยกันนะครับ
เฮ้ยอยากเล่นคุณครูอ่ะ
ใครสนใจซื้อก็
อยากเล่นคุณครูอ่ะ
มาซื้อได้ที่ทาง
อยากเล่นคุณครู อยากเล่นคุณครู
facebook.com slash
อยากทาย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 
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
หนึ่งซากาดา
เจ็บไหมล่ะ
นั่นแหละครับ
นี่บอดอ้าวแค่ฉันก็ไป
กดนะครับแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ 1,366 บาท 1 ชุดครับ คุณอยากได้สีอะไรเลือกเลยครับ มีสามสี สีเทา สีน้ำเงิน สีแดง แล้วเราก็ต้องเลือก
โอ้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 
เลือกใส่เสร็จ แล้วเราก็จะได้ถ้วยอันใหม่ของคุณ แล้วก็ช้อนส้อม
โอ้โห
เอาไว้กิน แล้วก็โต๊ะ แล้วก็ผ้า
อะไร
แล้วคุณก็จะได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อง่ายๆ เข้าไปต่อติดต่อกับลาซาด้านะครับ
มาแล้ว
0 1 9 8 7 7 นะครับ โทรเลยครับ ขอบคุณครับ
ขายอะไรครับเมื่อกี้ขายอะไรฮะขาย
ขายถ้วย
เอ่อซื้อที่ไหนนะ
ที่ลาซาด้า
อ๋อลาซาด้าโอ้โห โอเค
ต่อไปตาหา
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เซ็ตก่อนโอเฮียบอเฮียบอ